อะไรที่สามารถรักษาระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้
เบาหวานไม่ต้องรักษา คนที่รักษาหายคือได้รับการวินิจฉัยผิด วันนี้ฉันจะสอนวิธีที่หายขาดภายในสามวัน หากอยากมีอายุยืนยาวอีกหลายสิบปีสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ต้องลดการกินอาหารต้องห้ามสามประเภทนี้ให้มาก แม้แต่คนที่เคยกินทุกวันก็ต้องหยุดทันที ไม่ว่าคุณจะมีน้ำตาลในเลือดสูงมานานแค่ไหน หรือจะเป็นเบาหวานประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองไม่ว่าจะอยู่ในระยะใดก็อย่ากังวล สวัสดีค่ะ ฉันคือหมอเจ๋ง สาขาวิชาต่อมไร้ท่อ วันนี้ฉันจะบอกความจริงเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดสูง และแบ่งปันสูตรลับเฉพาะของตัวเอง หลายคนมักถามฉันว่าทำไมตัวเองถึงมีน้ำตาลในเลือดสูง บางคนบอกว่าเพราะกินของหวานมากเกินไป บางคนก็บอกว่าเพราะกินไขมันเข้าไป วันนี้ฉันจะบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วน้ำตาลในเลือดสูงมาจากอะไร สาเหตุแท้จริงของน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรัง ไม่ใช่การนอนดึก หรือเนื้อสัตว์ที่กินเข้าไป น้ำตาลในเลือดสูงล้วนเกิดจากตัวเองทั้งนั้น หากไม่อยากให้เกิดโรคหัวใจ โรคไต โรคเท้า หรือต้องตัดขา ไตวาย ต้องอยู่ห่างจากสองสิ่งนี้ให้ไกล แม้จะยากก็ต้องอดทน น้ำตาลในเลือดสูงที่กลับมาเป็นซ้ำๆ คือสัญญาณเตือนจากยมบาล หากไม่ควบคุมน้ำตาลในเลือดสูงอย่างจริงจัง รอจนเกิดอาการใจสั่น ใจหวิว มือชา เท้าชา เดินแทบล้ม ถึงเวลานั้นร้องไห้ก็ไม่ทัน คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรัง หากเจอวิดีโอนี้ถือว่าโชคดีมาก วันนี้ฉันจะแบ่งปันของดีให้พวกคุณ น้ำตาลสูงมา สิบ ปี เห็นผลภายใน สาม วัน โรงพยาบาลระดับ สาม ไม่ยอมจ่าย ร้านขายยาก็ไม่แนะนำ แต่ครอบครัวแพทย์แอบใช้กัน กินทุกวันนิดหน่อย น้ำตาลในเลือดจะคงที่ขึ้นเรื่อยๆ เราคนจีนไม่หลอกคนจีนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเมทฟอร์มิน หรืออะคาร์โบสเพียงช่วยลดน้ำตาลชั่วคราว แต่ไม่สามารถกำจัดขยะและสารพิษในผนังหลอดเลือดได้ ที่จริงแล้ว สิ่งเหล่านี้คือกลลวงของนายทุน ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างสมบูรณ์ แค่ต้องการให้เราต้องกินยาของพวกเขาตลอดชีวิต หลายคนสงสัย ว่าเบาหวานรักษาไม่หายจริงหรือ ปัญหาอื่นฉันไม่กล้ารับประกัน แต่เบาหวานที่นี่ไม่เพียงแต่รักษาได้ ยังรักษาได้ง่ายมากด้วย สามวันแค่ สามวัน เมื่อใช้วิธีของฉัน คุณจะรู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดคงที่ ไม่ต้องกินยาทุกวัน รู้สึกอย่างไรที่หัว ไม่มวน ตา ไม่มัว ตั้งแต่ฉันแบ่งปันสูตรลับนี้ มีผู้ป่วยมากมาย เรียงคิวมา ขอบคุณ บอกว่าเป็นเบาหวานมา ยี่สิบ ถึง สามสิบ ปี ไม่เคยรู้สึกสบายขนาดนี้มาก่อน ไม่ว่าคุณจะมีอาการปากแห้ง คอแห้ง ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะมาก ปัสสาวะมีฟอง มือเท้าชา น้ำหนักลดฮวบ ตามัว คันผิวหนัง ใจสั่นแน่นหน้าอก ไม่ว่าคุณจะอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ปี ฉันจะสอนเคล็ดลับสุดพิเศษให้ น้ำตาลในเลือดสูงที่ดื้อแค่ไหน ก็ต้องกลัวสิ่งนี้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของน้ำตาลในเลือดสูง ล้ำค่ากว่าชนิดดิ่งหรือเห็ดหลินจือเสียอีก ฉันท้าทายคนทั่วประเทศ หากฉันไม่สามารถแก้ปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงของคุณ ให้หมดจดได้ ฉันจะคุกเข่าคำนับคุณสามครั้ง หากสิ่งนี้ไม่มีผล ฉันจะแบกเงินหนึ่งกระสอบ ไปคุกเข่าหน้าบ้านคุณสามวันสามคืน ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานประเภทไหน หรือเป็นมานานแค่ไหน แค่สามวันเท่านั้นสามวัน ตลอดชีวิต ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดอีกแล้ว นี่คือ สูตรยาวิเศษลดน้ำตาลที่คนเป็นเบาหวานต่างตามหา หากคุณอยากแก้ปัญหามือชามือสั่นมึนงงปวดหัว ให้กินติดต่อกัน สาม วัน หากอยากให้น้ำตาลหลังอาหารอยู่ที่ ห้าจุดห้า ให้กินติดต่อกัน ห้า วัน หากอยากหายขาดจากปัญหาเบาหวาน ร่างกายเบาสบาย ให้กินติดต่อกัน เจ็ด วัน เม็ดเล็กๆ รวมสามประสิทธิภาพ ลดน้ำตาลบรรเทาอาการบำรุงร่างกาย สกัดนาโนซึม ลึกถึงแก่น ฉันให้คุณสามซอง รับประกันของแท้ รับประกันคุณภาพ รับคืน ฉันให้คุณใช้ก่อนจ่ายเงิน หากไม่ช่วยเรื่องมือเท้าชา ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะมีฟอง คุณคืนได้ หากไม่ช่วยเรื่องน้ำตาลต่ำน้ำตาลสูง คุณคืนได้ หากไม่ช่วยเรื่องแน่นหน้าอกใจสั่น ขาอ่อนแรง คุณคืนได้ ใช้แล้วดีก็ช่วยเราเผยแพร่ต่อ ใช้แล้วไม่ดี ไม่พอใจ ฉันคืนเงินเต็มจำนวนให้วันเดียว คุณเอาไปลองดูก็รู้ เมื่อน้ำตาลลดแล้ว ไม่ปัสสาวะบ่อย ไม่มีฟอง ตาคมชัดแล้ว ก็ไม่ต้องกินต่อ กินมากก็เสียของ หากยังกังวล ก็ดีเลย วันนี้โรงงานมีกิจกรรมฉุกเศร้า โปรโมชั่น คลิกโถซองทางขวาบนเพื่อเข้าสู่จิกวอแจน หัวไอคอนมุมขวาบนเพื่อเข้าไลฟ์ ด้วยต้นทุนไม่กี่หยวน คุณสามารถเอาไปลองได้ ว่ามันดีแค่ไหน คุณลองดูก็รู้
Fall in love, try.